สวัสดีครับ พบกับผมกฤษ อาหารปลอดภัยสไตล์คนเมืองนะครับ
วันนี้เราจะมาดูประโยชน์ขั้นเทพของกระเจี๊ยบเขียวที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้นะครับ แต่วันนี้ผมจะยกตัวอย่างมาแค่ 7 ประโยชน์ขั้นเทพเท่านั้นนะครับ ประโยชน์อาจจะมีหลากหลาย แต่วันนี้จะยกตัวอย่างแค่ 7 ประโยชน์เท่านั้น ทีเด็ดเลย ประโยชน์ขั้นเทพของกระเจี๊ยบเขียวหนึ่งเลยนะครับ ก็คือช่วยลดน้ำตาลในเลือด เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน และคนที่กำลังควบคุมน้ำหนัก หรือลดน้ำตาล หรือควบคุมน้ำตาลอยู่นั่นเองนะครับ 2. ช่วยลดอาการท้องผูก เพราะมีเมือกที่ช่วยอุจจาระอ่อนตัวขึ้น และยังมีใยอาหารที่ดีต่อการขับถ่ายด้วยนั่นเองนะครับ 3. ช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย 4. ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคกระเพาะอาหาร เยื่อบุกระเพาะอาหารอักเสบ และลำอักเสบได้ 5. ใครที่เป็นโรคกระเพาะอาหารอยู่แล้ว การทานกระเจี๊ยบเขียวพร้อมเมือกเหนียวๆใสๆ จะช่วยเข้าไปเคลือบแผลในกระเพาะอาหารได้อีกด้วยนะครับ 6. ฝักกระเจี๊ยบต้มเกลืออ่อนๆ สามารถแก้อาการกรดไหลย้อนได้นะครับ และสุดท้ายนี้ 7 ก็คือ มีโฟเลตสูง ช่วยเสริมสร้างเม็ดเลือดแดง และเป็นสิ่งจำเป็นต่อการพัฒนาการของลูกน้อยในครรภ์ ดังนั้นจึงเหมาะกับคุณแม่ที่กำลังมีครรภ์อยู่ด้วยนั่นเองนะครับ และขอแถมด้วยวิธีการรับประทานกระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบเขียวนี้สามารถหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ทานสดๆก็ได้นะครับ หรือว่าจะนำไปประกอบอาหารกับเมนูอื่น นำไปย่างด้วยไฟอ่อนๆ หรือจะทานผสมกับน้ำผึ้ง น้ำมะนาว หรือไอศกรีมก็ได้ด้วยนะครับผม ท้ายนี้ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Okay. Yeah.